สวัสดีครับ ผมนาย tanatorn namjalern รหัสนักศึกษา 6504764 ครับผม จะทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา ENG 492 ครับ สถานที่ที่ผมได้ฝึกงานนั้นคือ มหาวิทยาลัยรังสิต แผนกฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์ครับผม ซึ่งผมได้รับมอบหมายงานหลักๆอยู่ 2 ด้านครับ ด้านแรกเป็นงานเอกสารครับ มีทั้งการแปลงไฟล์จาก PDF เป็น Word และการแปลเอกสารจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ แม้งานจะดูไม่ซับซ้อน แต่ต้องใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนครับผม ทั้งการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล และรูปแบบ รวมถึงการเลือกใช้ถ้อยคำให้เหมาะสมกับบริบท เพื่อให้เนื้อหาชัดเจน อ่านง่าย และยังคงเป็นทางการ ส่วนด้านที่ 2 นะครับ จะเป็นการดูแลนักศึกษาแลกเปลี่ยนชาวเกาหลี ผมและเพื่อนๆฝึกงานได้รับหน้าที่คอยดูแลนักศึกษาชาวเกาหลีครับ ณ วันแรกนะครับ ผมและนักศึกษาแลกเปลี่ยนชาวเกาหลี นั่งรถรางชมบรรยากาศรอบมหาวิทยาลัยรังสิต พร้อมอธิบายว่าตึกต่างๆ เป็นของคณะอะไรบ้าง จากนั้นผมพาไปทานอาหารที่ตึก 6 พร้อมอธิบายขั้นตอนการแลกบัตรก่อนซื้อ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถใช้บริการโรงอาหารได้ด้วยตัวเองในครั้งต่อไป จบจากวันนั้น ผมและเพื่อนร่วมงานพาเพื่อนชาวเกาหลีนั่งรถตู้ของมหาวิทยาลัยเพื่อเดินทางไปที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เนื่องจากมีเพื่อนชาวเกาหลีบางคนต้องการมาแลกเงินที่นี่ครับ กิจกรรมต่อมา ผมได้พานักศึกษาเกาหลีเข้าร่วมพิธีไหว้ครู หลังจากจบพิธี พวกเรานักศึกษาฝึกงานได้ซื้อพวงมาลัยเพื่อนำไปไหว้อาจารย์วรพล มหาแก้ว รองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์ครับ ในกิจกรรมต่อไป ผมได้เข้าร่วมกิจกรรมร้อยพวงมาลัยกับเพื่อนชาวเกาหลี เพื่อนชาวเกาหลีร้อยพวงมาลัยสวยกันทุกคนเลยครับ หลังจากนั้นผมและเพื่อนร่วมงานได้นำพวงมาลัยที่ทำกันเองไปไหว้ศรีศาสดาครับ ในรูปต่อมาจะเป็นกิจกรรมพาเพื่อนๆและชาวเกาหลีมาเล่นการละเล่นพื้นบ้านของไทยครับ เพื่อนๆชาวเกาหลีดูสนุกกันมากเลยครับ ในวันสุดท้ายของเพื่อนๆ ผมได้เข้าร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญ เพื่ออวยพรให้เพื่อนชาวเกาหลีกลับถึงประเทศเกาหลีใต้อย่างปลอดภัยครับผม ตลอดช่วงฝึกงาน ผมได้พัฒนาทักษะหลายด้าน ทั้งการทำงาน การวางแผน และการจัดสรรเวลาอย่างมีประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้น และการใช้ภาษาอังกฤษในสถานการณ์จริง รวมถึงการอธิบายภาษาไทยให้ผู้เรียนชาวต่างชาติเข้าใจได้ง่ายและชัดเจนครับผม นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้การสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและการทำงานเป็นทีม ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการทำงานในอนาคตของผม ผมขอแสดงความขอบคุณต่อมหาวิทยาลัยรังสิต แผนกฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์ ที่เปิดโอกาสให้ผมได้ฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ รวมถึงอาจารย์วรพล มหาแก้ว รองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์ ซึ่งเป็นหัวหน้างานที่คอยให้คำแนะนำและสนับสนุนการทำงานของผมตลอดมา ประสบการณ์ครั้งนี้มีคุณค่ามากสำหรับผม และผมจะตั้งใจว่าจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปต่อยอดเพื่อพัฒนาตนเอง และใช้ประโยชน์ในเส้นทางอาชีพต่อไปครับ ขอบคุณครับ